นี่เป็นภาพซึ่งทำความเข้าใจได้สะดวกดีนะครับ โดยที่แบ่งออกเป็นทั้งหมด สาม กลุ่มด้วยกันนะฮะ กลุ่มสีแดงเข้มแบบเลือดหมูเนี่ยจะเป็น full visa suspension ก็คือจะหยุดให้วีซ่าไปเลย กลุ่มสีส้มเข้มนะฮะก็จะเป็น partial visa suspension ก็คือจะหยุดเฉพาะบางกรณี แล้วก็จะมีกลุ่มสีเหลืองนะฮะ ซึ่งกลุ่มสีเหลืองก็จะเบาที่สุดลงมา โดยที่เป็นกลุ่มซึ่งจะมีการได้รับการเสนอชื่อประเทศให้เข้าสู่การระงับวีซ่าชั่วคราวไปก่อนนะครับ เอาง่ายๆก็คือว่าณเวลานี้เนี่ยตามที่เป็นข่าว คือว่าประธานาธิบดีสหรัฐเขาจะใช้วิธีการห้ามไม่ให้คนเดินทางเข้าอเมริกาจากทั้งหมด สี่สิบสาม ประเทศ โดยที่มากกว่าก่อนหน้านี้ซึ่งเขาเคยห้าม หกถึงแปด ประเทศที่เป็นประเทศที่มีพลเมือง ซึ่งอาจจะมีความเสี่ยงที่จะอยู่ในกลุ่มการก่อการร้ายอะไรเงี้ยนะฮะ แต่รอบนี้มันจะเป็นข่าวใหญ่เพราะว่ามันจะพาดหัวเต็มๆแบบนี้เลยก็คือว่า Trump set to ban people from forty-three countries ซึ่งมันจะมีผลในทางช็อกในเชิงข้อมูลข่าวสารนิดหนึ่งเพราะว่า สี่สิบสาม ประเทศถือว่าเยอะ ซึ่งปรากฏว่าใน สี่สิบสาม ประเทศนี้ตอนแรกมี สี่สิบเอ็ด นะฮะ แต่ว่าก็มีการปรับเป็น สี่สิบสาม แล้วก็จะรวมถึงแม้กระทั่งรัสเซียแล้วก็เบลารุสด้วย แล้วก็จะเป็นวิธีการในการกดดันให้ประเทศต่างๆ นั้นเปลี่ยนท่าทีในด้านนโยบายบางเรื่องหรือทางใดทางหนึ่งนั่นแหละ มันเป็นวิธีการที่ทรัมป์จะใช้ข้อบังคับนี้ในการกดดันนะครับ ซึ่งจะแบ่งออกเป็น สาม กลุ่มนะครับ กลุ่มแรกก็คือยกเลิกไม่ให้มีการเดินทางเข้าสหรัฐอเมริกาโดยทันทีนะฮะซึ่งถ้าคุณได้ยินรายชื่อกลุ่มแรกก็จะเป็นกลุ่มซึ่งถูกมองจากทางฝั่งสหรัฐอเมริกาว่ามีปัญหา รวมทั้งมีกลุ่มการก่อการร้ายซึ่งใช้พื้นที่ในประเทศนั้นๆ เป็นฐานปฏิบัติการเยอะอะไรเงี้ยนะฮะอย่างเช่นสีแดงก็จะเป็นอิหร่านอะไรเงี้ยนะฮะ ซึ่งทรัมป์เพิ่งส่งจดหมายไปให้อิหร่านนะฮะ อัฟกานิสถานก็อยู่ในโซนสีแดง ลิเบียนะฮะ ซูดาน ประเทศในโลกมุสลิมที่ก่อนหน้านี้เคยเจอแบนเนี่ย แล้วบางทีมันก็กระทบคนซึ่งไปทำงานหรือไปเรียนหนังสือด้วยนะครับ มันไม่ได้กระทบคนซึ่งก่อนหน้านั้นไม่ได้วางแผนที่จะเดินทางไปอะนะฮะ เยเมนก็อยู่ในกลุ่มสีแดง โซมาเลียก็อยู่ในกลุ่มสีแดง เวเนซุเอลาถือว่าอยู่ในกลุ่มแดงนะฮะถ้าอยู่ในกลุ่มแดงก็คือเป็นประเทศซึ่งอยู่คนละขั้วกับสหรัฐเลยอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็คิวบาด้วย นั่นคือ full ban นะฮะ แต่ว่ากลุ่มที่สองเนี่ยจะเป็น partial visa suspension นะฮะ รวมไปถึงทั้งนักศึกษาแล้วก็นักท่องเที่ยวด้วยนะครับ ซึ่งสีส้มก็มีปากีสถาน แล้วก็มีเทิร์กเมนิสถาน แล้วก็มีพม่าด้วยนะฮะพม่าด้วย แล้วก็มีลาวด้วยนะฮะอ้าวลาวโดนไปด้วยเหรอเนี่ย ลาวไปทำอะไรอะโดนหมดนะฮะ สีเหลืองเข้มนี้ก็เป็นกลุ่มซึ่งจะได้รับการเสนอให้ยกเลิกวีซ่านะครับ ถ้าไม่แก้ไขบางประเด็นภายใน หกสิบ วันก็จะขยับขึ้นมาเป็นกลุ่มสีส้มนะฮะ กลุ่มสีเหลืองก็จะมีอย่างเช่นแชด อย่างเช่นมาลี อย่างเช่นมอริเตเนีย อย่างเช่นไลบีเรีย แล้วก็อังโกลา แล้วก็ซิมบับเวนะฮะ ประเทศไทยไม่ได้อยู่ใน category ของ สาม กลุ่มนี้นะครับ เอาละนี่คือคำสั่งของประธานาธิบดีซึ่ง ยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการนะฮะแต่ว่าเข้าใจว่าใกล้ที่จะประกาศแล้ว เพราะฉะนั้นสรุปอีกครั้งนะฮะถ้าเกิดเห็นข่าวนี้นะครับที่มีการแบนทั้งหมด สี่สิบสาม ประเทศเนี่ยกลุ่มซึ่งเข้มที่สุดก็คือแบนไปเลยนะฮะอันนี้คือรวมไปถึงแม้กระทั่งคนซึ่งเดินทางเข้าสหรัฐโดยที่มีงานทำหรือไปเรียนหนังสือประเภทซึ่งมีวีซ่าอยู่แล้วเนี่ยถูกระงับโดยทันทีด้วยเนี่ยนะฮะอันนี้ก็จะรวมไปถึงอัฟกานิสถาน คิวบา อิหร่าน ลิเบีย เกาหลีเหนือ โซมาเลีย ซูดาน ซีเรีย เวเนซุเอลา เยเมน และภูฏานมาอยู่อะไรในนี้ด้วยเนี่ยทำไมภูฏานโดนไปด้วย แต่ว่าในยุคของประธานาธิบดีคนนี้ก็งานมันก็เป็นแบบนี้แหละฮะ บางทีทำ list ออกมาแล้วก็จะเกินหรือไม่ก็จะขาดหรือไม่ก็จะมีความบกพร่องนะฮะ ส่วนที่มี visa restriction ตามมาก็จะมีลาว เฮติ เอริเทรีย เบลารุส เมียนมา ปากีสถาน รัสเซีย เซียร์ราลีโอน เซาท์สุดาน แล้วก็เทิร์กเมนิสถานนะฮะ ส่วนประเทศซึ่งต้องปรับปรุงนโยบายนู่นนี่ก็จะมีแองโกลา เบนิน กัมพูชา แคเมรูน เคปเวร์ โดมินิกา เอควาทอเรียลกินี เยอะนะฮะ แต่ในกลุ่มนี้เนี่ยซึ่งมีซิมบับเว แล้วก็มีเซนต์ลูเชียด้วย <laughs> เซนต์ลูเชีย เซนต์คิตส์ เกาะซึ่งน่าไปเที่ยวต่างๆ เหล่านี้ก็โดนไปด้วยนะฮะ มาลี มอริเทเนียก็น่าไปเที่ยว จริงหลายประเทศที่อยู่ในกลุ่มที่สามนี่น่าไปเที่ยวทั้งนั้นนะฮะ เทียบกับสหรัฐนะฮะ พูดถึงว่า เป็นประเทศซึ่งค่อนข้างปลอดภัยนะฮะอาจจะยกเว้นเฉพาะบางประเทศ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็โอเค ยกเว้นไลบีเรียมั้งซึ่งมีสงครามกลางเมืองอยู่มาเป็นเวลานาน ก็สรุปก็คือว่าตกลงแล้วอเมริกาเขาจะขยายแบน travel ban ซึ่งก่อนหน้านี้ในยุคทรัมป์แรกเนี่ยเขาประกาศครอบคลุมประเทศมุสลิม หก ประเทศรอบแรก แล้วก็เสร็จแล้วในรอบนี้เขาขยายออกมาเป็น สาม กลุ่มนะฮะซึ่งเอาจริงๆแล้วก็คือห้ามไม่ให้เดินทางจากประเทศอื่นๆ ทั่วโลกเข้าสหรัฐเลยทีเดียว ให้มันครบเลยดีกว่า เพราะว่าไหนๆก็ไหนๆตอนนี้นะฮะถ้าจะมีปัญหามากนักกับพลเมืองของประเทศต่างๆ ซึ่งปกติแล้วเขาต้องทำวีซ่าขอเข้าสหรัฐอยู่แล้ว คือไอ้ไอ้กลุ่ม สี่สิบสาม ประเทศนี้ส่วนใหญ่ก็ต้องทำวีซ่าเวลาเดินทางเข้าสหรัฐอเมริกาอยู่แล้ว ซึ่งเขาก็ปฏิเสธโดยที่ไม่ต้องประกาศก็ได้สำหรับคนซึ่งจะไปขอวีซ่าจะได้ไม่ต้องไปขออะไรแค่ประกาศแบบนั้น ส่วนคนซึ่งได้วีซ่าแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องไประงับ แต่ว่าในรอบนี้เขาจะระงับด้วยหมดเลยนะฮะก็อย่างที่ผมบอกนะฮะจริงๆแล้วเขาก็ปิดประเทศเลยดีกว่านะฮะอาจจะสะดวกกว่า เพราะว่าถ้าเกิดจุดยืนคือไม่ต้องการรับพลเมืองของประเทศอื่นเนี่ยก็เอาให้มันครบนะหนึ่งร้อยเก้าสิบกว่าประเทศซึ่งมีอยู่ในโลกเนี่ยนะฮะจะได้ไม่ต้องไปอเมริกากันเลยทรัมป์ก็เอาให้เต็มที่ดีกว่าเอาให้หายอยากนะฮะอย่างที่สื่อคาดการณ์ว่าตอนแรกทรัมป์จะประกาศตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่ผ่านมาตอนที่ทรัมป์ไปเยือนกระทรวงยุติธรรม ก็คือจะประกาศใช้กฎหมายเก่า ซึ่งเคยใช้ในสมัยสงคราม หนึ่งแปดหนึ่งสอง นะฮะสงครามในปี หนึ่งแปดหนึ่งสอง แล้วก็สงครามในปี หนึ่งเก้าสามเก้า สงครามโลกครั้งที่สองนะฮะแล้วก็สงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ยหนึ่งเก้าหนึ่งสี่เนี่ยมีห้วงเวลาสามห้วงเวลาด้วยกันที่อเมริกาในอดีตเคยใช้สิ่งที่เขาเรียกกันว่าเป็น Alien Enemies Act Alien Enemies Act เนี่ยผ่านในปี หนึ่งเจ็ดเก้าแปด นะฮะเป็นกฎหมายเก่ามาก ไอ้กฎหมายเก่าประเภทนี้มันเทียบเท่าแบบประกาศคณะปฏิวัติของไทยเก่าๆ ที่บางทีถูกหยิบมาใช้ เพราะว่ามันเป็นกฎหมายซึ่งสามารถหยิบมาใช้ได้ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่สิ่งที่ผ่านในยุคสมัยที่เวลามันปกตินักปกติหนานะฮะคราวนี้ Alien Enemy Act เนี่ยที่ทรัมป์เกือบที่จะประกาศใช้ไปแล้วในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา แล้วก็อาจจะประกาศใช้ในสัปดาห์หน้าหลังจากที่ประกาศแบนทั้งหมด สี่สิบสาม ประเทศเนี่ย Alien Enemy Act เนี่ยมันจะหนักกว่าการห้ามไม่ให้คนเดินทางเข้าสหรัฐ เพราะว่าในสมัยยกตัวอย่างสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยตอนนั้นมีคนเยอรมัน คนออสเตรีย คนฮังการี คนอิตาลี อิตาเลียนอเมริกันเนี่ยซึ่งพลเมืองของประเทศต่างๆ เหล่านี้เนี่ยในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองเนี่ยก็จะถูกเลือกปฏิบัติในสหรัฐ ด้วยกฎหมายฉบับนี้แหละ Alien Enemy Act โดยเฉพาะยิ่งมากที่สุดก็จะเป็นชาวญี่ปุ่นนะฮะซึ่งถูกจัดส่งเข้าไปอยู่ในค่ายกักกันบริเวณในกรณีของชาวญี่ปุ่น ภาษาอังกฤษก็เรียกว่า concentration camp ซึ่งในที่สุดแล้วในยุคสมัยของโรนัลด์เรแกนเนี่ยเขาก็ได้ออกเป็นญัตติจากสภาแล้วก็เป็นคำประกาศอย่างเป็นทางการจากประธานาธิบดีสหรัฐเอง ด้วยว่าสิ่งที่เคยทำกับชาวญี่ปุ่น ซึ่งเป็นเชื้อสายญี่ปุ่น แต่สัญชาติอเมริกันซึ่งอยู่ในสหรัฐในช่วงสงครามโลกที่สองเป็นการกระทำที่ละเมิดหลักมนุษยธรรม แล้วก็เป็นการละเมิดสิทธิด้านมนุษยชนของพลเมืองชาวอเมริกันเชื้อสายญี่ปุ่นเอง โดยที่มีการใช้กฎหมาย Aliens Enemies Act นี่แหละนะฮะ ซึ่งเอามาจากปี หนึ่งเจ็ดเก้าแปด แต่เอามาใช้ในช่วงสงครามโลกที่สอง แล้วรัฐบาลสหรัฐก็ขอโทษต่อพี่น้องประชาชนชาวอเมริกันเชื้อสาย Japanese American นะครับว่าการกระทำในลักษณะนั้นต้องไม่เกิดขึ้นอีกในอนาคต แต่ปรากฏว่าตอนนี้ทรัมป์ก็เตรียมการใช้ Aliens Enemy Act ในการที่จะประกาศเสร็จแล้วก็จะให้เจ้าหน้าที่ทั้งทหารและตำรวจเนี่ยในการเข้าไปปฏิบัติการรวบคนซึ่งเป็นเชื้อสาย Hispanic แต่ Alien Enemy Act เนี่ยอาจจะใช้กับคนจีนด้วยนะในรอบนี้ไม่รู้สิ แต่ Alien Enemy Act มันมีประเด็นที่ว่าถ้าเกิดสภาคองเกรสไม่ได้เอาด้วยกับการอนุญาตให้ใช้เนี่ยสภาคองเกรสก็จะไม่อนุญาตให้ประกาศอย่างเป็นทางการว่าอยู่ในสภาวะสงคราม แล้วสิ่งที่ทรัมป์ต้องทำถ้าเกิดจะใช้ Alien Enemy Act ก็คือต้องประกาศเองว่าเหตุการณ์ที่พรมแดนทางตอนใต้ของประเทศเนี่ยที่มีพลเมืองของประเทศต่างๆ ล้นทะลักเข้ามาผ่านพรมแดนสหรัฐเม็กซิโกเนี่ยสิ่งนั้นเนี่ยถือว่าเป็นการบุกรุกเข้ามาในประเทศ ถ้าประธานาธิบดีประกาศเองว่ามันมี invasion along the southern border ถ้าทรัมป์ประกาศเองว่าเป็นเช่นนั้นเนี่ยก็อาจจะมีความชอบธรรมทางกฎหมายพอที่จะใช้ Aliens Enemy Act โดยที่สภาคองเกรสไม่ต้องโหวตด้วย แต่จริงถ้าทรัมป์จะใช้ Aliens Enemy Act แล้วจะให้สภาคองเกรสโหวตให้เห็นด้วย โดยที่ให้สภาคองเกรสยอมโหวตรับสภาพว่าการที่พลเมืองทะลักเข้ามาทางตอนใต้ถือว่าเป็น invasion เพราะฉะนั้นมีสิทธิ์ที่จะประกาศว่าประเทศอยู่ในสภาวะสงคราม ซึ่งพอประกาศว่าประเทศอยู่ในสภาวะสงครามเนี่ยมันสามารถละเมิดหลักสิทธิมนุษยชนในประเทศได้ ในเฉพาะกรณีที่เป็นการละเมิดคนซึ่งไม่ถือสัญชาติ นะฮะ คนซึ่งไม่ไม่ถือสัญชาติ แต่ว่าไอ้ความ toxic ของกฎหมาย Alien Enemy Act ก็คือว่าต่อให้ถือสัญชาติเนี่ยสมมุติว่าเชื้อชาติชาติพันธุ์มาจากอเมริกาใต้อะไรเงี้ยหรืออเมริกากลางเนี่ยก็อาจจะถูกเลือกปฏิบัติได้ เช่นเดียวกันกับ Japanese American ซึ่งอยู่ในช่วงสงครามโลก บทความนี้อยู่ในเว็บไซต์ Brennan Center Alien Enemies Act Explained นะฮะ แคทรินยอนออลไบรท์เขียนบทความนี้ตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคมปีที่แล้ว อันนี้คือก่อนการเลือกตั้ง แล้วก็อธิบายถึงกฎหมายที่ทรัมป์คงจะใช้เมื่อเข้ามารับตำแหน่ง The law permits the president to target immigrants without hearing based on their country of birth or citizenship. แล้วก็จะรวบตัวแล้วก็กักตัวไว้ก่อน กักตัวไว้ก่อนเพราะถือว่าประเทศอยู่ในสภาวะสงคราม Alien Enemy Act เนี่ยก็คือเป็น Alien คือคนซึ่งไม่ได้ถือสัญชาติ Enemy คือศัตรู ปัญหาของอเมริกาอย่างหนึ่งก็คือว่าเขาจะใช้ภาษาซึ่งกีดกั้น คือเขาจะมองว่าคนซึ่งไม่ได้ถือสัญชาติเนี่ยเป็นมนุษย์ต่างดาวนะฮะ Alien เนี่ยนะฮะ Alien Enemy Act เนี่ยนะฮะหนึ่งเจ็ดเก้าแปดนะฮะ ก็เป็น war time เอาจริงๆนะเวลานี้ถ้าทรัมป์ใช้ Alien Enemy Act เนี่ยตามข้อเท็จจริงอ่ะมันใช้ไม่ได้ในทางกฎหมาย ถ้าจะตีความว่าในปัจจุบันอเมริกาอยู่ในสภาวะสงครามหรือไม่เนี่ยไม่ได้อยู่ไงแต่ว่าถ้าเกิดจู่ๆประธานาธิบดีต้องการที่จะเรียกว่าสภาวะที่มีพลเมืองจากประเทศต่างๆ ล้นทะลักเข้ามาทางพรมแดนทางตอนใต้เนี่ยระหว่างสหรัฐอเมริกาและเม็กซิโก ถ้าสิ่งนั้นเรียกว่าเป็นการถูกบุกรุก การถูกบุกรุก การถูก invade มี invasion ก็จะนับว่าเป็นสภาวะสงครามเพราะฉะนั้นเมื่อประธานาธิบดีตีความเช่นนั้น แล้วสภาคองเกรสไม่โหวตปฏิเสธ หรือไม่โหวตยับยั้งวีโต้ก็เป็นไปได้เหมือนกันว่ามันจะเป็นสภาวะสงครามในแบบที่คองเกรสไม่ต้องโหวตให้มันเป็นสภาวะสงคราม เพื่อให้ประธานาธิบดีสามารถละเมิดสิทธิ์ของคนต่างด้าวซึ่งอยู่ในสหรัฐอเมริกาได้นะครับนี่เขาก็ไฮไลท์ให้ดูว่าเคยใช้ในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองแล้วก็ War of eighteen twelve German Austro-Hungarian Japanese Italian immigrants นะฮะถูก discriminate หมดถูกเลือกปฏิบัติหมดโดยเฉพาะชาวญี่ปุ่นนะฮะเพราะคุณสามารถจับกลุ่มตัวได้โดยที่คุณดูที่หน้าตาเลย แล้วก็มีคนที่ถือสัญชาตินะฮะสัญชาติอเมริกันก็โดนจับกลุ่มตัวแล้วก็กักกันด้วยนะฮะมันเป็นการเลือกปฏิบัติตามสีผิวแล้วก็หน้าตาด้วยเลย นี่คือด้านมืดที่สุดของสหรัฐที่จะถูกประณามนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงข่าวใหญ่ของในกรณีของทรัมป์ที่ toxic มากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยก็คือว่าไปไปมาๆเนี่ยไม่ได้มีเพียงแค่การห้ามคนเดินทางจากประเทศต่างๆ แต่การห้ามคนเดินทางจากประเทศต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่ปฏิกิริยาที่คุณได้เห็นตอบโต้จากคนซึ่งเขาไม่ได้อยากไปสหรัฐเขาก็จะบอกว่าแล้วไงก็ไม่ได้อยากไปอยู่ดี ส่วนคนซึ่งซวยที่สุดคือคล้ายๆแบบไม่ได้อยากที่จะไปแต่เขาต้องไป เพราะว่าเขามีงานต้องทำหรือไม่เขามีหนังสือต้องเรียน แล้วก็วีซ่าเขาทำเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็เป็นปัญหาคือพลเมืองตาดำๆซึ่งเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับกลุ่มการก่อการร้าย กลุ่มทุนสีเทา หรือกลุ่มที่จะไปเคลื่อนไหว ในสหรัฐในทางการเมืองระหว่างประเทศอะไรเลย ไม่ใช่ activist ไม่ใช่อะไร แต่ว่าเป็นคนไปทำงาน แล้วก็มีโอกาสไปเรียนหนังสือนะฮะเพราะฉะนั้นกลุ่มนั้นจะซวยสุด อันนี้มันสอดคล้องกับปรากฏการณ์ที่มาโกรูบิโอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศเนี่ยจะมา sanction เจ้าหน้าที่ทางการทูตของรัฐบาลไทยที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการวางแผนและในการดำเนินเรื่องในการส่งชาวอุยกูร์กลับไปที่ประเทศจีนนะครับ ซึ่งผมก็พยายามทำความเข้าใจนะว่ามันมีนโยบายอย่างเป็นทางการของสหรัฐอเมริกาอยู่ที่พยายามที่จะเป็นประเทศซึ่ง ถือคติว่าตนเองนั้นจะปฏิบัติตามหลักมนุษยธรรมมนุษยชนขั้นสูงสุด เหมือนกับว่ามีความสูงกว่าทางด้านศีลธรรมอะไรเงี้ยแล้วก็จะไม่ทำในสิ่งที่ประเทศอื่น ๆทำแต่ถ้าเกิดจะใช้ position ที่มี moral high ground แบบนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีความสม่ำเสมอใช่ไหมถ้าคุณสนับสนุนการที่รัสเซียเข้าไปรุกรานในยูเครน ซึ่งดูเหมือนว่าประธานาธิบดีสหรัฐคนปัจจุบันสนับสนุนถึงแม้ว่ารัฐมนตรีต่างประเทศไม่ได้สนับสนุนด้วย แต่ว่าเถียงไม่ได้เพราะว่าเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ยถ้าคุณสนับสนุนให้รัสเซียรุกรานในยูเครนหนักในแบบที่คนเสียชีวิตเป็นหมื่นเป็นแสนเนี่ยนะฮะผมคิดว่ามันเทียบไม่ได้กับการส่งชาวอุยกูร์กลับไปที่ประเทศจีนนะถ้านับเป็นจำนวนคนซึ่งถูกทำลายล้างไปเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้น moral high ground ของสหรัฐระยะหลังเนี่ยเป็นปัญหาละถ้าเกิดคุณมีประธานาธิบดีคนนี้เนี่ยที่พร้อมละเมิดหลักสิทธิมนุษยชน แล้วก็ไม่เป็นคนซึ่งไม่มีมนุษยธรรมถ้าเกิดประธานาธิบดีสหรัฐ quote unquote อยู่ฝั่งประชาธิปไตย หรืออยู่ฝั่งเสรีภาพ เช่นเคยเนี่ยเหมือนกับในยุคอื่นๆ อย่างเช่น ยุคโอบามาหรือยุคไบเดนเนี่ยหรือแม้กระทั่งยุคทรัมป์แรกเนี่ยทรัมป์หนึ่งเนี่ยยังไม่แย่ขนาดนี้ใช่ไหมแต่ในรอบนี้มีความชัดเจนเลยไงว่า พร้อม back up ปูตินให้ปฏิบัติการในพื้นที่ต่อไปจนกว่าที่จะได้ยึดพื้นที่เพิ่มเติมได้ แล้วค่อยหยุดยิง ในรอบนี้มันมีความชัดเจนมากขึ้น และในเมื่อเป็นเช่นนั้นมันก็เหมือนกับว่าอย่างทรัมป์เพิ่งสั่งถล่มกบฏฮูติที่เยเมนนะฮะคราวนี้การการที่อเมริกาเขาถล่มกลุ่มกบฏฮูติที่เยเมน ซึ่งเคยได้รับการสนับสนุนโดยอิหร่าน ซึ่งมีช่วงหนึ่งซึ่งมีการเจรจาหยุดยิง ระหว่าง อิหร่านแล้วก็ซาอุดิอาระเบีย ที่จีนเนี่ยทำให้อิหร่านและซาอุดิอาระเบียหยุดยิงกันที่เยเมนได้ แต่ว่าตอนนี้กลายเป็นว่าอเมริกาก็มารบกับกลุ่มที่อิหร่าน back ที่เยเมนแล้วคือกลุ่มฮูตี้นี่แหละอีกรอบหนึ่งเพราะอเมริกาต้องสกัดฮูตี้ไม่ให้โจมตีอิสราเอล เมื่ออเมริกาต้องสกัดฮูตี้ไม่ให้โจมตีในอิสราเอลเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าตอนนี้สงครามในเยเมนก็กลับมาคึกคักอีกรอบ ถามว่าพลเรือนเสียชีวิตในปฏิบัติการของสหรัฐที่เยเมนที่ถล่มกบฏฮูติมีไหมก็คงจะมีก็มากกว่าที่ซินเจียงนะฮะที่เป็นพลเรือนซึ่งบริสุทธิ์ที่เดือดร้อนจากนโยบายของพรรคคอมมิวนิสต์จีน เพราะฉะนั้น ตอนนี้อเมริกา take moral high ground ยากแล้ว เพราะว่า back อิสราเอลในสงครามที่ฉนวนกาซาซึ่งล่าสุด Young Turk เนี่ยซึ่งเป็น YouTube Channel ของคนซึ่งอยู่ฝั่งเชียร์พรรคเดโมแครตในสหรัฐเนี่ยนะฮะ แต่ว่าเป็นแนวเชียร์เดโมแครตอย่างไม่ได้เป็นสาวกนะเชียร์เดโมแครตอย่างเป็นกลางอะนะฮะ Young Turk ของแอนนาแคสเปเรียนแล้วก็เซงยูเกอร์เนี่ยเขาวิเคราะห์ได้ดีมากแล้วก็แล้วก็บังเอิญเขาได้คลิปล่าสุดมาซึ่งเป็นทหารอิสราเอลสั่งการว่าถ้าเป็นคนซึ่งอายุเกิน ยี่สิบ ปีบรรลุนิติภาวะแล้วถือว่าเป็นผู้ใหญ่แล้วและอยู่ในฉนวนกาซาแล้วเป็นชาวปาเลสไตเนียนเนี่ยสามารถฆ่าได้เลยโดยที่ไม่จำเป็นต้องเป็นนักรบฮามาสก็คือเป็นคลิปที่พิสูจน์ว่ามันมีนโยบายฆ่าล้างเผ่าพันธุ์จริง อันนี้เป็นคลิปที่เมื่อเช้า Young Turk เขาปล่อยนะฮะ ในสหรัฐมีการชุมนุมเยอะนะฮะ ซึ่งรวมทั้งพลังของชาวยิวที่ต่อต้านสงครามด้วย แล้วต่อต้านรัฐบาลทรัมป์ที่ back รัฐบาลเนทันยาฮูด้วย เพราะฉะนั้นโลกเนี่ยมันแบ่งออกเป็นขั้วของฝ่ายซึ่งมีอำนาจแล้วก็ abuse power ด้วยการใช้ความรุนแรงในการฆ่าพลเรือนในประเทศตัวเองและประเทศอื่นนะครับ ตอนนี้ขั้วในโลกมันแบ่งออกเป็นขั้วแห่งฝ่ายซึ่งรุกรานนะฮะ ฝ่ายซึ่งรุกรานในเวลาเนี้ยฝ่ายเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ฝ่ายอธรรมใหม่ใช่ไหม Alliance of the Evil Autocrats เนี่ยนะฮะ ฝ่ายอธรรมใหม่เนี่ยนะฮะก็มีเนทันยาฮู ปูติน ทรัมป์ใช่ไหมฮะ คือทั้งหมดเนี้ยมันไม่ต้องนำไปสู่สงครามโลกอะไรนะฮะ มันไม่ได้จะมีสงครามโลกฮะ มันมีเพียงแค่การใช้อำนาจอย่างอำมหิตในการเข่นฆ่าพลเมืองฮะ แล้วก็ในการออกนโยบายที่ละเมิดสิทธิมนุษยชนฮะ คือพูดง่ายคือในมิติเนี้ยในมิติแห่งความขัดแย้งซึ่งเราเห็นอยู่แบบเนี้ยคือฝ่ายหนึ่งอ่ะฝ่ายหนึ่งก็ abuse power ไปเรื่อยๆ การ abuse power บางทีมันก็เป็นการละเมิดสิทธิของพลเมืองในประเทศตัวเอง อย่างเช่นที่ทรัมป์กำลังจะทำด้วยการ invoke หรืออ้างอิงอ้างอิงอ้างอิงกฎหมาย Alien Enemies Act จากปี หนึ่งเจ็ดเก้าแปด แล้วก็จะได้ละเมิดสิทธิของคนต่างด้าว รวมทั้งคนซึ่งอาจจะถือสัญชาติสหรัฐ แต่ว่าเชื้อสายฮิสแปนิกอาจจะโดนรวบด้วยก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนจีนที่โดนโดนรวบตัวเหมือนกับในสมัยก่อนที่คนญี่ปุ่นเคยเคยโดนเลือกปฏิบัติ ผมก็คิดว่าอเมริกามันผ่านยุคอะไรแบบนี้แล้ว ซึ่งเอาจริงอเมริกาเนี่ยโดยสติสัมปชัญญะหรือ conscience ของคนทั่วไปอ่ะคนส่วนใหญ่เขาไม่เอาอะไรแบบนี้แล้ว ซึ่งเป็นนโยบายซึ่งเต็มไปด้วยความเกลียดชัง แต่ว่านานทีอ่ะมันก็จะมีการเลือกตั้งซึ่งคนซึ่ง toxic และชั่วร้ายได้ขึ้นมาปกครองประเทศ ประเทศมีปัญหาฮะเวลาคนชั่วร้ายขึ้นมาปกครอง มันทำอะไรไม่ได้จริงๆ คือมันไปถึงจุดที่ก็ต้องเอาผู้นำของประเทศออก แต่การเอาผู้นำของประเทศออกมันก็พูดง่ายทำยากมันใช้เวลานะฮะแต่ในที่สุดพลเมืองเขาก็นัดกันชุมนุม ที่อเมริกาก็มีนะฮะ เอ็น จี โอ สายนกหวีดมี หมายความว่าเขาก็เสนอเลยว่าต้อง shutdown ประเทศ shutdown ประเทศคือหยุดงานหยุดงานหยุดทุกอย่างเพื่อมาชุมนุม แล้วเขาก็นัดกันสัปดาห์หน้านี่แหละ แล้วก็ได้ความสนใจจากสื่อที่วิพากษ์วิจารณ์ทรัมป์แรงๆ อย่างเช่น เอ็ม เอส เอ็น บี ซี อะไรเงี้ยเขาก็รายงานข่าวให้เห็น หรือ Democracy Now นะฮะซึ่งเป็น YouTube Channel ที่ดีมากผมแนะนำให้ดู ถ้าคุณต้องการที่จะเห็นสื่อที่เป็นฝ่ายประชาธิปไตยในสหรัฐที่เพียวๆบริสุทธิ์ แล้วก็อุดมการณ์เต็มที่สุดอะคือ Democracy Now นั่นคือ สำนักข่าวที่ผมคิดว่าดีที่สุดในสหรัฐนะฮะซึ่งเป็นสายประชาธิปไตยเต็มที่เลยโดยที่ไม่ขึ้นกับพรรคใด แต่ว่ามันคืออักษะแห่งผู้ซึ่งใช้อำนาจที่ทำให้พลเมืองของประเทศตนเอง หรือไม่ก็พลเมืองของประเทศอื่นเดือดร้อน กับอีกฝ่ายซึ่งถูกกระทำฮะมันไม่ใช่สงครามโลก มันเป็นการกระทำของคนซึ่งมีอำนาจกับผู้ซึ่งไร้อำนาจ โดยที่ไม่ได้มีเขาเรียกว่า solution ไม่ได้มีทางออกอะไร เป็นการกระทำไปเรื่อยๆ จนกว่าผู้ซึ่งมีอำนาจเนี่ยถูกขับไล่ออกจากตำแหน่งสำเร็จนะฮะไม่ว่าจะเป็นปูตินเนทันยาฮูหรือทรัมป์นะฮะเอาจริงๆแล้วคุณจะได้เห็นมุมมองซึ่งพยายามที่จะมีการวิเคราะห์ในเชิง การแบ่งโลกให้เห็นระหว่างกลุ่มและฝ่ายและประเทศต่างๆ โดยที่มองในประเด็นเรื่องชาติพันธุ์ เรื่องผิวสีเรื่องศาสนา นั่นเป็นเลนส์เดิมนะฮะคือนั่นเป็นเลนส์เดิมซึ่งก็ให้ประโยชน์ในการเข้าใจประวัติศาสตร์ของโลก แต่ว่าเอาจริง ๆ แล้วปัญหาของโลกในกรณีที่มันเป็นอยู่มันคือผู้นำซึ่งใช้อำนาจเกิน คืออย่างนี้คุณสามารถอธิบายหรือ define problem ปัญหาที่เป็นอยู่ ด้วยการวิเคราะห์เกี่ยวกับการเมืองเชิงภูมิรัฐศาสตร์ ก็คือว่า you can define the problem geostrategically แต่เอาจริง ๆ แล้วเนี่ยถ้ามองในมิติของทางด้านตัวบุคคลเนี่ยคือทั้งหมดนี้ที่มันมีปัญหาอยู่เพราะว่าตัวบุคคล คือรัสเซียไม่เป็นอย่างนี้หรอก ถ้าไม่ได้มีผู้นำซึ่งเป็นสายโหดระดับปูติน ที่พร้อมรุกรานยูเครน อิสราเอลก็ไม่ทำอย่างนี้หรอกในฉนวนกาซาถ้าผู้นำไม่ได้เป็นสายเหี่ยวระดับเนทันยาฮู และแน่นอนอเมริกาก็ไม่ toxic ระดับนี้หรอกถ้าผู้นำไม่ได้เป็นทรัมป์เพราะฉะนั้นเมื่อเบอร์หนึ่งเป็นปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างก็จะเป็นปัญหาตามมา The fish rots at the head นะฮะนี่เป็นสำนวนภาษาอังกฤษซึ่งใช้ได้ คือแล้วมันเป็นกรณีนี้ของทุกประเทศนะฮะเวลาเราเป็นพลเมืองซึ่งไม่ได้ภูมิใจกับคนที่เป็นผู้นำประเทศอะไรเงี้ยเวลาคุณเจอพลเมืองของประเทศอื่นอ่ะมันก็พยายามคุยกันดีๆ แล้วก็ด่าผู้นำของประเทศตนเองให้อีกฝั่งฟังว่าเฮ้ยทำไม ผมก็ไม่ชอบมันเป็นอย่างเงี้ยมันก็เป็นอย่างเงี้ยนี่คืออารมณ์ของพลเมืองทั่วโลกที่ไม่ได้ชอบกับสิ่งที่มันเป็นอยู่นะครับเพราะมันเต็มไปด้วยความรุนแรงอ่ะพูดถึง Alien Enemies Act โอ้มีคำวินิจฉัยจากศาลออกมาว่าห้ามใช้ Alien Enemies Act โอ้ดี โอ้ผู้พิพากษาศาลในสหรัฐเป็น District Court Judge James Boasberg นะฮะ Federal District Court ดี ซี เนี่ยบอกห้ามใช้ Alien Enemies Act ในการส่งคนเวเนซุเอลากลับเวเนซุเอลาห้าประเทศ คุณก็ส่งคนกลับก็ได้โดยที่ไม่ต้องใช้ Alien Enemies Act ไงแต่ Alien Enemies Act มันสามารถจับกลุ่มได้เลยโดยที่ถือว่าเป็นศัตรูของประเทศ เพราะว่าเหมือนกับว่าอยู่ในสภาวะสงคราม แต่ผู้พิพากษาไม่ให้ใช้ เพราะว่ามันยังไม่ได้อยู่ในสภาวะสงคราม โอเค อันนี้เป็นข่าวใหญ่เหมือนกันนะฮะ Trump invokes eighteenth century wartime นะฮะ Act to deport five ก็ deport ไปเลยก็ได้นะฮะ พอจะเนรเทศคนด้วยการใช้ Alien Enemies Act ก็เลยมีทนายร้องเรียน แต่เป็นสมาชิกของ Foreign Terrorist Organization Tren de Aragua นะฮะ คืออย่างนี้ฮะ จริง ๆ แล้วเนี่ย นโยบายทรัมป์ถ้าทำอย่างละเอียดและรอบคอบ แล้วไม่ใช่มาจากอคติที่มีต่อทั้งโลกเนี่ย หลายเรื่องมันทำแล้ว คนเนี่ยจะสนับสนุน ผมยกตัวอย่างเลยเนี่ยบางทีกลุ่มค้ายาเสพติดหรือกลุ่มการก่อการร้ายอะไรเงี้ยหรือเป็นกลุ่ม militia บางทีอะไรเงี้ยในประเทศอื่น แต่ว่าในกรณีของ Tren de Aragua เนี่ยถูกสหรัฐอเมริกาเรียกว่าเป็นกลุ่มการก่อการร้ายนะฮะแล้วก็เป็นแก๊งอ่ะเป็นแก๊งที่เข้ามามีแก๊งซึ่งมีเครือข่ายในสหรัฐด้วยอะไรเงี้ยแล้วพอเจ้าหน้าที่จับกลุ่มตัวสมาชิกแก๊ง Tren de Aragua ได้เนี่ย ที ดี เอ เนี่ยเขาก็จะส่ง deport ส่งกลับเวเนซุเอลานะฮะสิ่งนี้มันทำได้โดยที่ไม่ต้องใช้ Alien Enemies Act การ deport คนซึ่งเป็นอาชญากรหรือเป็นสมาชิกแก๊งหรือหรือเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มการก่อการร้ายในตะวันออกกลางหรือในอเมริกาตอนกลางอ่ะมันเป็นนโยบายที่ทำได้โดยที่ต่อให้องค์กรด้านสิทธิมนุษยชนเขาก็จะติติงแต่พลเมืองส่วนใหญ่เขาไม่ว่าอะไรไงมันเหมือนกับเวลาที่ผมเล่าให้ฟังเกี่ยวกับภาษี แต่คนที่ต้องฟังทั้งหมดนี้คือรัฐบาลทรัมป์นะซึ่งเขาก็ไม่ไม่มีคนฟังเรื่องราวทั้งหมดนี้ไงภาษีนำเข้า tariffs เนี่ยถ้าใช้เฉพาะจีนก็ไม่มีใครบ่นหรอกก็มีแค่จีนที่บ่นแต่ว่าจีนก็มีมาตรการภาษีตอบโต้ไปก็จบ ภาษีนำเข้าถ้าไม่ไปเอาไปใช้ในการกลั่นแกล้งมิตรประเทศอย่างที่ทำกันอยู่ตอนนี้ปัญหามันก็ไม่มีหรอก คือมันเหมือนเรื่อง immigration เรื่อง travel ban เนี่ยถ้าคุณแบนเฉพาะบางประเทศซึ่งมีปฏิบัติการการก่อการร้ายโดยตรงที่มีผลกระทบต่อสหรัฐคุณแบนสักห้าประเทศก็ไม่มีใครว่าหรอก เผื่อโลกก็เห็นด้วย แต่พอคุณทำอะไรซึ่งมันเกินเลย แล้วก็กระทบกับชาวบ้านเขาหมดเนี่ยมันก็สะท้อนว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมุมมองของทำเนียบขาวเป็นมุมมอง ซึ่งมีแต่ความเกลียดชัง แล้วก็จะมีมีแต่อคติต่อต่อโลก โดยที่ไม่เลือกเฉพาะประเทศซึ่งเป็นปัญหาจริง ๆสำหรับสหรัฐ หรือกลุ่มที่เป็นปัญหาจริง ๆสำหรับสหรัฐ ถ้าคุณจะอ้าง Alien Enemies Act ในการรวบตัวชาวฮิสแปนิกหมดเลย เหมือนกับที่เคยทำกับชาว Japanese American มันก็เป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน มันเป็นนโยบายซึ่งผิดไม่เป็นธรรมไม่ควรทำแต่ถ้าคุณจะจับเฉพาะแก๊งของ ที ดี เอ จากเวเนซุเอลาอันเนี้ยทำได้ แล้วไม่ต้องใช้ Alien Enemies Act คือมันเป็นความเกินเลยของทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำนะฮะถ้าคุณจะไล่บี้ให้รัสเซียยุติสงครามในยูเครน เหมือนกับที่คุณไล่บี้ยูเครนให้มองว่าต้องยอมบ้าง แต่ถ้าคุณบีบรัสเซียพร้อมๆกันคนก็จะเริ่มเฮไอ้ความไม่พอดีของทุกเรื่องซึ่งทำอยู่ รวมไปถึงสิ่งที่ทำในกรณีของการลดปริมาณเจ้าหน้าที่รัฐโดยที่ไม่ได้ดูเลยว่าหน่วยงานไหนควรที่จะเก็บคนไว้ล่าสุด เขาจะพยายามที่จะตัดงบประมาณของ Radio Free Asia แล้วก็ Voice of America มันมีหน่วยงานซึ่งควบคุมสื่อ สื่อซึ่งมันช่วย expand soft power ของสหรัฐนะฮะทรัมป์ก็ตัดงบหมดไม่เหลือนะฮะพอทำอย่างนั้นเสร็จมันกระทบหมดเลย มันก็ทำให้ดูเหมือนว่าทำในสิ่งที่รัสเซียต้องการ ประเทศที่เป็นศัตรูกับสหรัฐเขาก็happy ทั้งนั้นแหละที่จะไม่มี Voice of America หรือ Radio Free Asia อะไรเงี้ย Washington Post invokes Alien Enemy Act against Venezuela Tren de Aragua member แล้วที่ตลกก็คือว่าพอกระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิ หรือกระทรวงยุติธรรมสหรัฐอะส่งทนายไปไปที่ศาลเนี่ยแล้วก็ไปว่าความแทนรัฐบาล เจอผู้พิพากษาสวนกลับมาเนี่ยทนายของรัฐบาลทรัมป์เนี่ยแต่ละคนเนี่ยนะฮะคือไม่ได้เรื่องฮะคือทนายของรัฐบาลทรัมป์เนี่ยต้องไปว่าความนะฮะให้รัฐบาลที่ศาลว่าไม่ได้ละเมิดสิทธิมนุษยชน เพราะว่าฝ่ายซึ่งเขาร้องเรียนเนี่ยซึ่งบางทีเป็นหน่วยงาน เอ็น จี โอ ก็บ้างอะไรเงี้ยเขาก็ร้องเรียนไปที่ศาลแล้วผู้พิพากษาก็บอกว่าใช้กฎหมายข้อนี้ไม่ได้ คือมันมีกฎหมายอื่นเยอะ ซึ่งคุณไม่ต้องใช้ มันมีกฎหมายอื่นเยอะแยะมากมายที่คุณสามารถอ้างอิงได้ในการจับกลุ่มสมาชิกแก๊งของเวเนซุเอลา gang member เนี่ยที่แต่คนเขาเชียร์จับ gang member คุณไปเอากฎหมายที่มันไม่มีใครเขาอนุญาตให้ใช้แล้วเนี่ยมาใช้ ซึ่งเอาไว้ใช้เฉพาะในสภาวะสงคราม คุณจะใช้กับกลุ่มการก่อการร้าย เอ ซี แอล ยู กับ Democracy Forward เอ็น จี โอ เขาก็ฟ้องแทนบรรดาสมาชิกแก๊งพวกนี้นะฮะเขาไม่ได้ฟ้องแทนเพราะว่ามีการจับกลุ่มตัวสมาชิกแก๊งนะฮะเขาฟ้องแทนเพราะว่าได้มีการอ้างกฎหมายที่เขาไม่ต้องการให้อ้าง เพราะว่าถ้าอ้างกฎหมายนี้เดี๋ยวก็จับกุมชาวบ้านหมดนะฮะมันทั้งห่วยทั้งทั้งแย่ทั้งนิสัยไม่ดีเอาแต่ใจตนเองแล้วก็ทำงานไม่เป็นด้วย คือมันคือทุกอย่างที่เลวร้ายรัฐบาลทรัมป์เนี่ย